สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนมาโคกหนองกกค่ะ มาที่โคกหนองกกเพื่อที่จะมาดูแลผักหวานป่านะคะ เดี๋ยวมาดูรอบขอบบ่อกันนะคะ นี่ก็จะเป็นรอบขอบบ่อที่แม่มะลิซ้อนเดินมาจากบริเวณที่ปลูกผักหวานป่านะคะ จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้รอบขอบบ่อค่ะ นี่ก็จะเป็นน้ำ น้ำบริเวณนี้ลึกนะคะ เห็นรอยตีนวัวไหมคะเนี่ย ชาวบ้านเอาวัวมากินน้ำ จริงๆอ่ะ เราไม่ให้เข้ามานะคะ เข้ามาแล้วก็ปล่อยให้วัวกินต้นมะละกอแม่มะลิซ้อนกินต้นพืช ต้นไม้แม่มะลิซ้อนที่ปลูกไว้นะคะ คือบ่อน้ำสาธารณะก็มีเขาไม่พาไปนะคะ แล้วก็เวลาแม่มะลิซ้อนไม่ได้มาเนี่ยก็ต้อนฝูงวัวมากินน้ำที่บ่อแม่มะลิซ้อนนะคะ ไม่ชอบเลยค่ะ วันนี้แม่มะลิซ้อนมาตอนบ่ายนะคะ มาตอนบ่ายเนี่ยเดินรอบเดินดูรอบขอบบ่อ แห้งมากเพราะว่าช่วงนี้หน้าหนาวนะคะ เดือนมกราคมไม่มีฝนทั้งแห้งทั้งแล้งนะคะ โอ้นี่นกค่ะ นก จะเป็นนกอะไรหนอคุ้นมากเลยนะคะเนี่ย นกตัวนี้คุ้นมากไม่กลัวแม่มะลิซ้อนเลยนะคะเนี่ย บินเกาะมองหน้าแล้วก็ให้แม่มะลิซ้อนถ่ายคลิปค่ะ เป็นนกอะไรเนาะเดี๋ยวแม่มะลิซ้อนไปค้นในอินเทอร์เน็ตนี่ เป็นนกกาน้อยแถบปีกขาว เป็นนกสถานะอนุรักษ์นะคะ เนี่ยน่ารักมากเลยค่ะ คงจะมากินน้ำแล้วก็มาพึ่งพิงป่าที่แม่มะลิซ้อนปลูกต้นไม้ไว้รอบขอบบ่อนะคะ ก็ดีใจที่นกเข้ามา ก็ดูในอินเทอร์เน็ตนะคะ มีสถานะการอนุรักษ์กำลังถูกคุกคามค่ะ นกกาน้อย แถบปีกขาวนะคะ เนี่ย แล้วไม่ไม่กลัวแม่มะลิซ้อนเลยนะคะ แม่มะลิซ้อน เดินเนี่ยเขาก็จะบินโฉบหน้าเรานะคะ โฉบไปโฉบมาเนี่ยเห็นไหมคะ คงมากินน้ำรอบขอบบ่อ แล้วก็ได้ยินเสียงการ้องก้า ก้า ก้า ธรรมชาติก็มาหาเราเขาไม่มีที่อยู่เขาหนีร้อนมาพึ่งเย็นนะคะ เขาคงมากินน้ำที่บ่อน้ำแล้วรอบขอบบ่อแม่มะลิซ้อนมดแดงจะเยอะมาก แล้วน่าช่วงเดือนเมษาเนี่ยน่าจะมีไข่มดแดง แต่ก็ ไม่พ้นมือชาวบ้านที่มาแย่ไข่มดแดง ถ้าแม่มะลิซ้อนทำรั้ว ไม่รู้ว่าจะกันได้ไหม ไม่กลัวเลยนะคะ นี่มะละกอเห็นไหมคะ ไม่ตายเลย เนี่ยมะละกอยังอยู่ เดี๋ยวจะรดน้ำมะละกอ ก็เดินไปตรงนี้ ก็จะไปตักน้ำมารดได้นะคะ ปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงให้ผักหวานป่าให้ไม้แดงได้หนึ่งอาทิตย์นะคะ เสาร์ที่แล้วปลูก เสาร์นี้ มาดูกันว่ากล้วยเป็นยังไง กล้วยก็ต่อยอดแล้วนะคะ นี่ เห็นไหมคะ กล้วยก็ยังงามดี นี่ไม้แดง นี่ผักหวานป่า หลุมที่หนึ่ง นี่ไม้แดง ลำไยตายแล้วเรียบร้อยค่ะ อ่า โซนนี้นะคะ ปลูกทั้งหมด หกต้น นี่ไม้แดง นี่ผักหวานป่านะคะ ลำไยก็ตายแล้วเรียบร้อย เอ้า อัน อันนี้ลำไยค่ะ นี่นี่ผักหวานป่า เดี๋ยวรดน้ำให้เขา เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เอาใบหญ้ากับใบข้าวโพดแห้งมาคลุมดินให้ ให้ความชุ่มชื่น ดินแข็งมากนะคะ เพราะว่าปลูกบนโคก เขาเรียกว่าโคกค่ะ โคกหนองกก โคกจริงๆนะคะ เนี่ยบนเนิน รอบขอบบ่อก็จริง แต่โคกดินแห้ง รอบขอบบ่อดินแห้ง อ่า อันนี้ กล้วยก็รอด ต้นนี้เห็นว่าอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะ เนี่ยต้นเมื่อสักครู่ต้นที่สามเนี่ย ก็เลยไม่ปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงให้หน่อกล้วยหมดพอดีนะคะ เนี่ยไม่รู้ต้นอะไร ไม่ทราบต้นอะไรเหมือนกันนะคะ อันนี้มาดูต้นนี้กัน นี่กล้วย นี่ก็ ผักหวานป่านะคะ นี่ผักหวานป่า อันนี้น่าจะเป็นลำไย อันนี้ไม้แดง ดูหลุมนี้สิ กล้วยนั้นงามดีมาก นี่ผักหวานป่า ใบน่ะ หล่นออกนะคะ ใบร่วงหมดแล้ว อันนี้ไม้แดง เดี๋ยวจะมารดน้ำไว้นะคะ นี่รดน้ำไว้ เพื่อให้เขาแตกใบ มีความหวังว่าจะให้เขารอด แล้วก็จะใส่ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารด้วย อันนี้ ต้นที่หกนะคะ นี่กล้วยก็งามดี นี่ผักหวานเห็นไหมคะ เขียวอันนี้ ไม้แดงรอดค่ะรอด จะครบปีละ อีก สามเดือนได้ประมาณแปดเดือนเก้าเดือนอีกสามเดือนครบปี นี่เขาเอา วัวมาเลี้ยงข้างๆขอบบ่อแล้ววัวขี้ไว้แม่มะลิซ้อนก็มากองตรงนี้เลย เป็นปุ๋ย ให้ผักหวาน นี่ลำไย ไม้แดง นี่ผักหวานป่านะคะนี่ผักหวานป่า อ่าคราวนี้ก็ เอาผู้ถัง มาใบเดียวนะคะ ต้องเทปุ๋ยหมักออกจากคู่ถังกองไว้ข้างๆ ต้นกล้วยกับต้นผักหวานก่อนแล้วก็เอาน้ำมารดแล้วก็เอาปุ๋ยหมักจากเศษอาหารฝังลงใต้ดิน ข้างๆรอบข้างๆต้นอ่า ผักหวานป่ากับต้นกล้วยนะคะ เดี๋ยวต้องไปเทปุ๋ยหมักก่อนค่ะ ก็จะ มาเทใส่ หลุมทั้งหกหลุมแล้วก็จะ ขุดหลุมฝังกลบค่ะ ก็จะเทใส่ รอบๆเนี่ย ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารนะคะก็จะเทไว้ข้างหลุมค่ะ นี่เขี่ยไว้ลงข้างหลุมหกหลุม แล้วก็ฝังกลบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะ รดน้ำนะคะก่อนที่จะฝังกลบก็ต้องนำน้ำเอาน้ำมาเทนำก่อน เอาน้ำมาเทบริเวณที่เราจะขุดฝังกลบ แล้วก็รดน้ำทั้งต้นกล้วยพี่เลี้ยงแล้วก็ทั้งไม้แดงผักหวานป่าแล้วก็บางต้นก็จะมีลำไยเหลืออยู่เราก็จะรดพร้อมไป พร้อมกันไปเลยขณะที่แม่มะลิซ้อนเท ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารนี่นะคะ เอ่อ มดแดงมาเต็มเลยค่ะมดแดงคง ไม่มีอาหารกินคงมากิน เอ่อเศษอาหารที่แม่มะลิซ้อนทำปุ๋ยหมักแต่เศษอาหารมันก็ย่อยสลายเกือบหมดแล้วนะคะเพราะว่าแม่มะลิซ้อนทำปุ๋ยหมักจากเศษอาหารได้สองเดือนแล้วแต่มดแดงก็ยังมาตอมเพื่อกินอาหารจากปุ๋ยหมัก เพราะมดแดงเนี่ยเขาจะกินซากนะคะ จะกินซากพืช กินซากสัตว์เป็นอาหาร ต้นตัวไอตัวน้อยๆนะคะมดแดงอ่ะตัวยังไม่ใหญ่เลยน่าสงสารนะคะเขาก็คงมาอยู่ใกล้แหล่งน้ำก็คือใกล้บ่อแล้วพอได้กลิ่นที่แม่มะลิซ้อนเทสัตว์เศษอาหารลงก็วิ่งมากินเลยค่ะตัวน้อยๆแล้วพอถึงเดือนเมษายนนี้ก็จะคงจะทำรังแล้วก็วางไข่แถวใต้ต้นสะเดานะคะ แม่มะลิซ้อนก็ไม่อยากให้ชาวบ้านมาแหย่ไข่มดแดงเลยค่ะสงสารก็คิดถึงเขาเนาะ ที่อยู่อาศัยของเขาที่อยู่อาศัยของเราชีวิตเขาชีวิตเรานะคะก็รู้สึกสงสารก็ไม่อยากมาแหย่เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะ ตักน้ำมาเท รดสักหน่อยนะคะเพื่อที่จะขุดดินได้ง่ายขึ้น บ่อน้ำก็อยู่ขวามือนะคะแม่มะลิซ้อนก็ไม่ไกลค่ะอยู่ขวามือ ก็เวลาขึ้นมาจากบ่อเนี่ย ก็จะ ดึง ต้นสะเดานะคะ ต้นสะเดาเป็น ต้นเล็กๆนะคะต้นเล็กๆเล็กกว่านิ้วก้อยแม่มะลิซ้อนอีกเหนียวแล้วก็แข็งแรงมากแม่มะลิซ้อนโหนขึ้นมาไม่ขาดเลยค่ะ ก็ หลังจากรดน้ำแล้วก็จะขุด ใช้เสียมขุดให้เป็นหลุม แล้วก็นำปุ๋ยหมักจาก เศษอาหารนั้นฝังลงไป ใกล้ๆต้น กล้วย ใกล้ๆต้น ผักหวานป่าและต้นไม้แดงนะคะ แม่มะลิซ้อนเคยศึกษามา ว่า ผักหวานป่าเนี่ย จะปลูกร่วมกับไม้แดงดีมาก แต่ก็ยังไม่พอนะคะไม้แดงยังเล็กอยู่แม่มะลิซ้อนก็เลย เอาต้นกล้วยมาเป็นพี่เลี้ยงเพิ่มนี่ก็ทำเป็นหลุมให้เขาแล้วก็ เอาปุ๋ยหมักจากเศษอาหารไว้ในหลุมนะคะหลังจากนั้นเราก็เอา เศษใบไม้แห้งแล้วก็ต้นข้าวโพดแห้งนะคะ มาวางไว้ มาวางกลบวางทับ หลุม ปุ๋ยหมักแล้วก็รดน้ำให้เยอะๆเลยนะคะเพราะว่าแม่มะลิซ้อนรดน้ำเพียงอาทิตย์ละครั้งแล้วก็ เวลารดน้ำเนี่ยน้ำจะไหลลง ตามแรงโน้มถ่วงโลกนะคะก็ทำหลุมให้เขาสักหน่อย เขาเรียกว่าหลุมขนมครกเล็กๆนะคะทำเป็นหลุมให้น้ำมันไหลจึ่งลงตรงนี้แล้วที่ดินจะได้ชุ่มชื่นนี่จะเป็นปุ๋ยหมักนะคะ เราก็เอาดินเอาเศษใบไม้แห้งเศษต้นข้าวโพดแห้ง ทับกลบทับลงไป เพื่อให้ความชุ่มชื่น เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนนะคะ เอ่อ เอาใบไม้แห้งมาวาง บริเวณหลุมน้ำ วางถม ทับดินรอบๆบริเวณต้นกล้วยแล้วก็ต้นผักหวานป่าแล้วก็เอา กิ่งไม้แห้งมาวางทับไว้เพื่อไม่ให้ ใบไม้แห้งปลิวหนีเวลาลมพัดมานะคะ แม่มะลิซ้อนก็จะ นำปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร ฝังไว้รอบต้นผักหวานป่า รอบต้นกล้วยทุกหลุมเลยนะคะ ก็จะ ฝังไว้ แล้วก็ฝังไว้ใต้ดินใกล้ๆต้นกล้วยแล้วก็ต้นผักหวานป่าแล้วก็รดน้ำเดี๋ยวเอาใบไม้แห้งเอาต้นข้าวโพดแห้งมาวางทับอีกทีหนึ่ง ถามว่ามีฟางไม่มีค่ะแต่ไม่อยากเดินไกลฟางเนี่ยเดินไปอีกประมาณสิบเมตรนะคะก็เอาตรงใกล้ๆนี่แหละค่ะเดินลงไปรอบๆขอบบ่อเนี้ยก็จะ มี ใบไม้แห้งหญ้าแห้ง แล้วก็ ต้นข้าวโพดแห้งนะคะ ก็มา วางทับ วาง ไว้ วางทับทับถมไว้บนดินข้างๆต้นกล้วยกับต้นผักหวานป่ากับไม้แดงให้ดินชุ่มชื่นแล้วก็รดน้ำแล้วก็ทำหลุมนี่เห็นไหมคะ วัว มาเลี้ยงวัวที่ พอเห็นแม่มะลิซ้อนกับลูกชายมาเห็นรถนะคะไม่กล้าเดินมาใกล้เลยค่ะ เนี่ยฝูงวัวเขาจะมีหมามาตัวหนึ่ง มีหมาตามมาตัวหนึ่งนะคะนู่นเดินไปทางรั้วทางด่วนนู้นน่ะต้อนวัวหนีเลยค่ะวันนี้ไม่ได้กินน้ำแล้วสงสัยไปกินบ่อน้ำสาธารณะแม่มะลิซ้อนก็ตะโกนห้ามนะคะ ว่าไม่ให้เอาวัวมา กินน้ำที่บ่อน้ำแม่มะลิซ้อนเขาฟังไม่รู้เดี๋ยวลองฟังดูนะคะ
อันบ่บ่ให้มาเลี้ยงงัวในที่เด้อมันจะมากินของ เนี่ยร้อยมากินต้นบักฮุ้งเนี่ยบ่รู้งัวผู้ใด ปล่อยให้งัวมากินน้ำแล้วก็ให้มากัดกินของอ่ะ บ่ให้เลี้ยงเด้อค่ะ
เราก็บอกเขาไปอย่างนั้นเลยค่ะบอกเขาเขาก็ไม่ฟังหรอกค่ะ วันหลังเขาก็มาใหม่เขาไม่เห็นรถเราเขาก็พาวัวเขาเข้ามากิน น้ำในบ่อเราแล้วก็มากินมะละกอเรานะคะ อ่าวันนี้ก็ขอกลับบ้านก่อนลูกชายพากลับบ้านแล้วนะคะ ก็ขึ้นรถกลับบ้าน ก็ประมาณสี่สิบห้านาทีนะคะระยะทางห้าสิบกิโลเมตรโดยประมาณ จากโคกหนองกกถึง ตำบลจอหอ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ลูกชายส่วนมาก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกชายจะพามา วันไหนที่ลูกชายไม่ว่างจริงๆนะคะ คุณลุง คุณสามี แล้วก็ลูกสาวจะพามา ลูกสาวจะมาช่วยรดน้ำต้นไม้ป่าและก็ไม้ผล แม่มะลิซ้อนก็ดูแลพวกผักหวานป่า พวกมะละกอไปนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ถางป่ารอบๆขอบบ่อ แล้วก็เหยียบหญ้าให้หญ้าล้มๆลงนะคะ ก็ลูกชายพากลับบ้านแล้วก็เป็นบุญวาสนา ที่ลูกชายได้พาแม่มา แม่มะลิซ้อนนะคะ ก็คงไม่กล้ามาเพราะว่าไกลบ้านเหลือเกิน ก็ต้องอาศัย ผู้ชายให้พามา ก็ลูกชายก็พามา วันธรรมดาเขาก็ทำงาน เสาร์อาทิตย์ก็พาแม่มา ค่ะ วันนี้แม่มะลิซ้อนพามาชมโคกหนองกกนะคะ หากชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ